ปุ่มติดตามสีแดงที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะ คุณจะกดหรือไม่กดนั่นคือสิทธิ์ของคุณนะครับทุกคน แต่ว่ามันเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่สำหรับผมเลยนะครับทุกคน กดเลยครับกดเลยครับ
ลงที่เดิมนะ ตามมาตามมา
Watch out!
ไม่รู้เหรอ
Watch out!
เอ้าเบอร์2ทำไมไปทางนู้น
มาแล้ว
โอ้โหมานี่มานี่มานี่มาช่วยหน่อย นี่มานี่มา มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันมีตัวนึงนะตัวนี้นะ
Marked a location.
คนนั้นมามา
เขาไม่มีกล้องเหรอ
ไม่มียาด้วยวะ มานี่มาทางนี้หน่อย
แล้วมาแล้ว
ตามมาตามมา เอาลูกซองมา เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตามมาเลยนะ โอ้เสียว
โอ้ชีวิต ออกหมดแล้ว
เพื่อนมันขยับมาฝั่งนี้ขยับมาฝั่งนี้
เดี๋ยวก็คณะเธอ
ไปช่วยก่อนดิไปช่วยก่อนดิ
ครับ
ไปช่วยก่อนดิ
กินติดคุณ
มันคานอยู่บนนี้มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนตามมา โอ้ย โอ้โห เกือบแล้วเนี่ย ยาก็ไม่มี โอ้โหสวยงามแล้วเนี่ย ตรงนี้ได้7แล้วเนี่ย โอเค เติมยาก่อน อย่าเพิ่งไปคนเดียวนะอย่าเพิ่งไปคนเดียวนะ
บอก
ไหนบอท เฮ้ย ใช่เหรอ เฮ้ยมีคนมา มีคนมามีคนมา
เอายา
โอ้เสียคน
ที่เขาไม่มียาวะ เอามา
มันมาอีกมันมาอีกมันมาอีก คนมาคนมาคนมา
โอเค
โอ้โห นี่แหละที่เก็บยามาให้ <coughs> โอ้โห10 คิวแล้วจ้า วงมาแล้วเรามีรถอยู่ไม่เป็นไร เสียยังขึ้นเยอะ เยอะนะ
Watch out! Watch out!
มันใช่ เอเชียปะเนี่ย ไงล่ะ
Watch out!
ไหนอีกอะ
Watch out!
ออกมาดิ
Watch out!
ใช่หรือเปล่าวะ มักตรงไหนอ่ะ
มีปานี่ตัวหนึ่ง
ไหนไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนกันวะ ทำไมมักไปมั่วอย่างนี้นะ ตายได้ยัง
Watch out!
ในบ้านเหรอ เอาทำไมไม่บอก
Watch out! Watch out! Watch out!
แค่นี้แหละ มันอยู่ไหนล่ะ
Help! I'm being surrounded!
มันอยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่า
Watch out! Watch out!
โอ้โห ข้างหลัง เฮ้ย มาชุบหน่อย มาชุบหน่อยดิ โอ้โห ได้ที่สองเฉย เกือบจะได้กินไก่แล้ว ได้ส่งเกมลง SaiDee Gamer